ครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ เราอยู่กันในเกมอ่า Primal Quest นะครับ หรือ Elf Explorer กัน ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เรามาบอกไกด์ง่ายๆกันนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะเจอปัญหานะ ในส่วนของการที่เฮ้ยเราจับโปเกมอนมานะครับ ไม่ว่าจะจับตาม map ต่างๆ หรือรับมาฟรีๆ หรืออ่าแม้กระทั่งนะครับ เราไปทำการอ่าสุ่มกาชามารอบละสิบตัวสิบตัว แล้วโปเกมอนน่ะมันหายไปไหนหมด อย่างสมมติเนี่ยผมสุ่มกาชาไปร้อยใบนะฮะ ผมจะได้โปเกมอนมาหมดร้อยตัวถูกไหม เพราะนั้นไอ้ร้อยตัวเนี่ยนะครับ บางทีเออเปิดดูให้เราได้โปเกมอนเทพนี่ เราได้ เอส อาร์ เราได้ ยู อาร์ มานี่ แล้วทำไมโปเกมอนถึงนะครับอ่าไม่อยู่ในคลังของเรานะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่านะครับมันเก็บไว้ที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปก่อนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยละกัน อ่ะวันนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยเราเข้ามานี่ครับ ตรงโปเกมอนเรามีหกตัวเนาะ เวลาเราจับโปเกมอนมาใหม่เนี่ยตัวที่เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือตัวที่หนึ่งร้อยเนี่ยนะครับ มันจะไม่อยู่กับตัวละครเราหรอกนะครับ เพราะว่าตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเก็บโปเกมอนได้หกตัวถูกไหมครับ ตัวที่เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ มันจะถูกเก็บไว้ที่คลังสำรองนะฮะ คลังสำรองเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองระดับ คลังสำรองระดับที่หนึ่งนะครับ จะเป็นอ่าคลังสำรองที่เป็นโปเกมอนบล็อก ซึ่งเราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ นี่ครับ นี่นี่คือคลังสำรองที่หนึ่ง ซึ่งคลังสำรองที่หนึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่า มันจะเก็บได้หนึ่งร้อยตัว เพราะนั้นเนี่ย อ่า เรามีในตัวหกแล้วใช่ไหมครับ ในคลังอีกหนึ่งร้อยนะครับ ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยหกตัวถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปหาโปเกมอนตัวที่หนึ่งร้อยเจ็ดมา มันอยู่ที่ไหนนะครับ หลายๆคนก็จะเจอปัญหานี้ ไอ้คลังตัวเนี้ยหลายๆคนน่าจะรู้เนาะ เป็นคลัง คลัง step แรกหนึ่งร้อยตัวเนี่ย ทุกคนน่าจะมองเห็นอยู่ แต่คลัง step สองเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะฮะ หลายๆคนก็งงกันใหญ่นะฮะ อ่ะ ง่ายๆนะครับ ก็ตรงนี้เก็บได้หนึ่งร้อยตัวเนาะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายก่อน วิธีเอาเข้าออกนะครับของโปเกมอน สมมติเราจะเอา อ่า โปเกมอนไปเก็บนะครับ แล้วก็กดที่ อ่า knapsack ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาโปเกมอนเข้ามาสู้นะ กดที่ fight นะฮะ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ คราวนี้เนี่ยนะครับ อ่า คลังสำรองอีกจุดหนึ่งที่โปเกมอนตัวที่หนึ่งร้อยเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ย เราได้มาเนี่ยมันอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ให้เราไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในซองจดหมาย ไม่ได้อยู่ในเมลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นี่ครับ มันอยู่ที่คอมพิวเตอร์สีน้ำเงินเนี่ยครับ เนี่ย ตรงที่ store ตรงนี้ครับ เนี่ยโปเกมอนคุณอยู่ในนี้ เห็นปะ มันจะเป็นโปเกมอนเลนส์ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะถูกเก็บได้นะครับ เราสามารถที่จะ search ตามธาตุก็ได้ สมมติเราไปจับโปเกมอนไฟมา เนี่ย สมมติเราไปจับโปเกมอนน้ำมาสองตัวนี่ครับ มันก็จะแยกเป็น type ได้ หรือเราจะพิมพ์เป็นชื่อก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ อ่า เก็บได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าโปเกมอนของเราจะหายไปไหนมันไม่ได้หายนะครับผมทางที่ดีนะฮะวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือไอ โปเกมอนบล็อกของเราเนี่ยที่เก็บหนึ่งร้อยตัวเนี่ยให้เราถ่ายโปเกมอนออกมาบ้างนะฮะอย่างเช่นตัวโปเกมอน rank R เราไม่ค่อยใช้วิธีถ่ายโอนโปเกมอนจากบล็อกไปหาโปเกมอนที่อยู่ใน กล่องในคอมพิวเตอร์ center ใช่ไหมครับก็กด double click ไปกดสองครั้งนะครับ มันถึงจะเด้งเข้าไปนะ ถ้าเรากดแค่ครั้งเดียวมันจะไม่ไปนะ มันไม่มีคำสั่งที่เอาออกนะครับมันบอกว่าให้ double click นะครับ เนี่ย double click กดสองครั้งโปเกมอนควรจะเก็บไปที่คลังเอง แค่นี้เองง่ายๆโอเคไหม เนี่ยนี่ก็คือ วิธีการเอาโปเกมอนไปเก็บง่ายๆเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปสุ่มกาชาร้อยครั้งมันก็ได้โปเกมอนใหม่อีกร้อยตัวถูกไหมครับ เดี๋ยวมันก็เต็มคลังพอดีเต็มคลังสำรองที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องมาหาที่โปเกมอนเลนส์ตรงนี้แหละที่อยู่ในโปเกมอนเซ็นเตอร์นั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือวิธีง่ายๆนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ง่ายๆเนาะอ่ะแถมให้อีกเรื่องนึงนะครับไอ้ quest ที่ปล่อยโปเกมอนเข้าป่านะครับนี่ครับมันจะมีจุดเล็กๆข้างบนเนี่ยนะครับเราก็กดได้นะมันก็จะให้เลือกเลยว่าเราจะปล่อยโปเกมอนเข้าป่าไปมันจะได้เม็ดตรงนี้เข้ามาเป็น re point เนาะ เนี่ยจะเป็น quest รายวันด้วยเรากดปล่อยได้เลย ไอคอนมันอยู่ตรงนี้ครับเล็กๆนะหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็น นะครับตรงนี้หลายๆคนจะมองไม่เห็นนะครับมันอยู่ในตรงคำสั่งในโปเกมอนเซ็นเตอร์นี่แหละนะครับเราก็กดตรงปุ่มเล็กๆข้างบนอ่ะมันจะเขียนว่า Free Wild Animal นะฮะเราก็ส่งไปได้นะครับตรงนี้ หรือนะครับอีกวิธีง่ายๆนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ อันนี้คือวิธีแบบปกติแต่ถ้าเป็นวิธีลัดจริงๆนะครับใครดูถึงท้ายคลิปจะเห็นวิธีลัดนะก็คือไปที่โปเกมอนครับถ้าเราจะเด้งมาหาที่คอมพิวเตอร์ในโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้เรากดตรงนี้เลย store slash release นะครับเนี่ยมันก็เด้งมาเหมือนกันเหมือนกันแหละนะฮะแล้วแต่เราเลยนะฮะอ่ะโอเคใครนึกว่าถึงนะครับนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายก็จะเห็นเลยว่านี่แหละมันคือปุ่มลัดแค่นั้นเองแค่เด้งมาหาจุดโปเกมอนที่มันเก็บไว้นะครับโอเคแค่นี้ครับเราคลิปนี้ก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe มันโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ see you again สวัสดี